กลับมาเจอกันใน Toilet Tower Defense นะครับ ตอนแรกว่าจะรีวิวตัวนี้ เจ้า Mace Jetpack นะครับ แต่บังเอิญว่าเจ้าไททันนาฬิกานะฮะ มีการ buff พลังนะครับ มีการอัปเกรดมาใหม่ วันนี้เราจะมาดูพลังใหม่ของเขากันนะครับ เราแวะมาดูที่ Discord ก่อนนะครับ เมื่อวานทดลองใช้ไปนะฮะ เจ้าไททันนาฬิกา อันแรกเป็นพลังการต่อยปกติ อันนี้ไม่มีอะไร อันที่สองฮะ เป็นพลังการยิงปืนนะครับ ซึ่งมี สาม แบบ อันแรกคือเป็นบอลสีเหลือง เป็นแบบปกติ อันที่ สอง คือเป็นสีแดง เป็นเลเวลสามขึ้น อ๋อ คือจะยิงเป็นสีแดงได้ก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดเป็นเลเวลสามขึ้นไปนะฮะ พลังการยิงจะเป็นพลังการยิงที่ damage สูงขึ้น แล้วก็บางครั้งจะเป็นสีเขียวอ่ะ อันนี้เลเวลห้าขึ้นไปนะครับ มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อยิงสีเขียวแล้วจะติด infect นะครับ ซึ่งเหล่า Skibidi จะเข้ามาร่วมด้านเรา กลายเป็นพวกเรา และหันไปโจมตีทำ damage กับศัตรูของเราก็คือเพื่อนเขานั่นเอง หันไปทำ damage กับเพื่อนแทน แต่ผมไม่เห็นนะเมื่อวานมันดูยากอ่ะ อาจจะต้องตั้งใจดูดีๆนะฮะ อีกอันนึงก็เป็นนาฬิกาดาวกระจายนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ skill ใหม่ที่อัปเดตมานะครับ เป็น skill ในการ freeze เวลาครับ การหยุดเวลา เราสามารถหยุดเวลาได้ สิบ วินาที cooldown สามร้อย วินาที <laughs> หยุดได้ สิบ วินาทีก็นานนะ แต่ว่า cooldown ก็นานเช่นกันครับ สามร้อย วินาที โอ้โห เป็น unit แรกที่มี ability นะครับ มีความสามารถ มาทดสอบใน Endless นะครับ ชุดเดิมจากเมื่อวาน ผมยังไม่มีตัว boost ที่เป็นตัวรวมนะฮะ ตัวที่ดีที่สุดยังไม่มี ยังไม่อยากเปิดด้วย มันเปิดยาก ตอนนี้มีกี่ตัวละ ตอนนี้มี หนึ่งพันสามร้อย ตัว โอ้โห น้อยมาก เปิดกันไปล้านหรือยัง เกินล้านแล้วฮะ ล้านกว่าตัวนะครับ เปิดกันได้แค่ หนึ่งพันสามร้อย ตัว เปิดไม่น่าจะคุ้มอ่ะ เปิดไปเยอะแล้วเกมนี้ เริ่มแรกก็เจ้าเลเซอร์ อ่ะ เลเซอร์ เริ่มแรก carry ไปก่อน ผม skip wave ไปเลยแล้วกันนะฮะ จะได้เร็วขึ้น อ่ะ บอสมา อ่ะ อัปเกรดก่อน หกร้อย ตัวเดียวไหวไหม อัปเกรดมาสามขั้น เลเวลสาม ได้มา พันเก้า ตัวนี้พันหนึ่ง อัปเกรดขั้นต่อไป พันห้าร้อย อัพเลเซอร์ก่อนฮะ เดี๋ยวสู้ไม่ทัน พันห้าร้อย อัปเกรดไป วงกว้างขึ้น ยิงเร็วขึ้น minigun มา อ่ะ skip wave ต่อเลยครับ ได้มา สองพันสองร้อย ตัวนี้ ผมว่าเริ่มไม่ไหวแล้วฮะ ตัวเดียวตอนนี้ อย่างนั้นมาเลยมาไททันนาฬิกา ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ที่กว้างๆ ขยับไปข้างหน้านิดนึง จะได้วางตัว boost ได้ตรงกลาง ตรงนี้ มาไททันนาฬิกา ส่วนอันนี้ก็หลับยาวเลย อือฮึอันนี้คือต่อยปกตินะครับ ค่อนข้างช้า อ๋อ นี่นี่นี่ time stop แต่จะใช้คือต้องคิดให้ดีก่อน cooldown สามร้อย วินาที ห้า นาทีใช่ไหม สามร้อย วิ เออทำไม skill อยู่ตรงนี้อะทำไมไม่อยู่ตรงนี้ หรือว่าหมายความว่าถ้าเกิดวางตัวนี้แล้ว สามารถใช้ skill หยุดเวลาได้ แค่ตัวเดียว ไม่ว่าจะวางกี่ตัวก็ตาม อย่างนั้นไหม เพราะว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้นะ กดใช้ทีละตัว โอ้ถ้าเกิดอย่างนั้นคือต้องคิดให้ดีกว่าเดิมอะ เพราะว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียว ผมคิดว่าคือแบบ cooldown สามร้อยวิ แต่ว่าเรามีหลายตัวไง เออ ถ้าเกิดมีหลายตัวใช้ได้ตัวละครั้งก็คือมันก็จะ โอ พี มาก เพราะว่าหยุดเวลาได้แบบสลับกันเรื่อยๆ ศัตรูแทบไม่ต้องเดินเลย อ่า เริ่มมากันเยอะ เดี๋ยวจะบอสนะฮะ เพราะฉะนั้นอัพตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไททัน สองพันห้าร้อย เพิ่มวงมาอันหนึ่ง วงปืนนะครับ อันแรกเป็นสีเหลือง ยังยิงปกติอยู่ ยังไม่ยิงเป็นสีแดงหรือสีเขียวนะครับ ต้องเลเวลสามขึ้นไป แล้วก็เลเวลห้าขึ้นไป มีสองขั้น อัปเกรดสุดท้ายแพงที่สุด สองหมื่น จำได้ เลเซอร์ตัวเดียวจัดการได้ไหม น่าจะได้มั้ง เลเวลเต็มแล้วอะ ยิงแรงอยู่ หลักหมื่นแป๊บเดียว หลักแสนก็น่าจะ ชิวๆ slow ได้ด้วย โอ้ สบายครับ โอเคมา skip เลย แล้วก็ unit ฟาร์มเงินก่อน ให้เต็มก่อนอีกสองตัว ผมว่าต้องอัปเกรดแล้วล่ะ สี่พัน damage เป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ระยะกว้างกว่าเดิมเยอะ เลเวลสามขึ้นไปใช่ไหมถึงจะยิง อ๋อ นี่ไงสีแดงมาแล้ว ยิงแรงขึ้น แรงกว่าสีเหลือง อืม โอเคครับ หกพัน เต็มหมด ครบพอดี อ่าวางตรงนี้สักตัวหนึ่ง เลเซอร์ตรงนี้ คอย slow ให้นะฮะ อัปเกรด อัปเกรด แล้วก็ unit อันนี้เสริมพลัง speed ลด cooldown อัปเกรด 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 เลเวลเต็ม ให้มาอยู่ในวงเยอะๆ จะลองใช้ดูนะฮะ หยุดเวลา อืม โอ้ หยุดเวลา <laughs> โอ้ แต่ว่าต้องมีตัวทำ damage เยอะๆอะ ไม่งั้นไม่คุ้ม โอ เอ โอ อี น่าจะดีฮะ เอ โอ อี น่าจะดี ใช่ เอ โอ อี น่าจะดีกว่า โอเค อัปเกรดไป หกพัน เริ่มไม่ทันแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย อ่ะ โอเค คราวนี้ เลเวลเท่าไหร่นะ อันนี้เลเวลห้า น่าจะยิงสีเขียวได้แล้วนะฮะ ยังไม่เจอ อันนี้ไงสีเขียว เลเซอร์อัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง สี่พัน อ่ะ เลเวลเต็มไป ส่วนอันนี้ สองหมื่น นะครับ รอก่อน wave ที่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้คือ boost แล้วนะฮะ cooldown คือ ศูนย์จุดสี่ วิ จากเดิม ศูนย์จุดห้า วิ มันหยุดเวลาต้องมีตัวทำ damage ใช้เวลาให้คุ้มอ่ะ สิบ วิ โจมตีแบบ สิบ วิ เอ โอ อี น่าจะดีกว่านะครับ มันไม่เหมือนย้อนเวลาแบบนู้นคือไปเริ่มใหม่ แล้วกลับมาโดนอีกรอบนึง อันนี้คือหยุดให้โจมตีนิ่งๆเลย ไหนคือบอส อ๋อ บอสอยู่ในนี้เหรอ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โดนบัง <laughs> มากันเยอะเกิน เฮ้ย ยิงระเบิดหน่อยสิ สีเขียวอะ อยากเห็น โอ้ ไม่ยอมยิง อ่ะ อัปเกรดลืมเลย สองหมื่น โอเคครับ เลเวลเต็ม damage สองหมื่นห้าพัน นะฮะ ไม่มีตัว boost damage อ่ะ boost หน่อยไหม boost damage หน่อยมา เพิ่ม damage ไปเป็น สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดสี่ วิ นี่ไง โดนไปแล้ว ไม่เห็นย้อนกลับ หรือว่าไม่มีแอนิเมชันการย้อนกลับ อาจจะไม่ได้โจมตีเป็นอันนี้เป็น damage แต่ว่าโจมตีเป็นการการหลับหรือว่ายิงด้วย missile น่าจะอย่างนั้นนะฮะ หรือไม่ก็ดูดพลัง แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีความสามารถพวกนั้นก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องกับบอสอะหรือว่าตัวที่ยิง missile เยอะๆนะครับ เอาละครับผมว่าได้เวลา ที่จะใช้การหยุดเวลา เข้ามาช่วยอีกรอบหนึ่งหยุดเวลา อืม โอ้โหหยุดเวลาขณะที่เพื่อนหลับพอดี <laughs> อาจจะฟื้นได้ฟื้นได้ ยิงได้อยู่ โอ้โห ไม่คุ้มเลยอ่ะ cooldown สามร้อยวินะฮะ ห้านาที อ่ะอัปเกรดไปสองหมื่นเลเวลเต็มสองตัว อ่าผมว่าเริ่ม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 แล้วเริ่มเริ่ม เริ่มแล้วฮะเริ่ม <laughs> เริ่มจะไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน วางไว้ก่อน ตรงนี้ได้ครบไหมไม่ครบครับ วง damage ไม่ถึง วง damage ได้แค่ตรงนี้ อาจจะต้องวางตรงนี้ ซึ่งมันก็ไม่คุ้มวงอยู่ดี โอ้วางยาก กะระยะยากมาก อ่ะสองพันห้า สี่พัน ได้แค่อันนี้ก็พอแล้ว boost speed อือฮึสองหมื่นสองโอเค อัพตัวนี้ไป ต่อไปก็ตัวนี้ สี่พัน โอเคครับเลเวลเต็มสามตัวนะฮะ อ๋อใช่ เขาบอกว่าโหมดนี้มีการปรับให้ยากขึ้น คือ wave ร้อยกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องยากมากๆแล้วตอนนี้ เออ ก็เริ่มตึงๆมือแล้วฮะตรงนี้ เริ่มมาได้ไกลอยู่ นี่ขนาด สี่สิบเอ็ด นะ ยังไม่ใช่บอส ยากขึ้นจริงครับ ยากขึ้นจริงอันนี้ เฮ้ย อย่าไปไกลเกิน เฮ้ย เดี๋ยวไม่ทัน เอาละฮะ อันนี้ต้องใช้ไหม อันนี้ต้องใช้ไหม ต้องใช้ skill ไหมอ่า อัปเกรดไป อาจจะต้องใช้ครับ ดูท่าทางแล้ว อาจจะไม่ทัน อาจจะไม่ทัน ผมว่าต้องหยุดเวลาแล้วฮะ ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ต้องหยุดเวลาก่อน โอเค อือฮึ นั่นแหละ ได้ไหม หยุดไปได้ชุดหนึ่ง หยุดไปได้ชุดหนึ่ง ชุดหลังกำลังไป วงยังมีอยู่ แต่ก็ โอ้โห ผมว่าไม่ทันครับ อืมอืมโดน โดน โดนระเบิด โดนระเบิด ค่อนข้างแรงอยู่ ได้ได้ได้ โอเค อืม มีตรงนี้อยู่ สองสามตัว สี่สิบแปด ถึงห้าสิบไหมเนี่ย cooldown ทันไหม สอง wave เพราะว่า wave ที่ห้าสิบบอสมาผมว่าน่าจะมีปัญหา คงต้องใช้ skill ผมว่าน่าจะ cooldown ไม่ทันฮะ skill น่าจะไม่ทัน <laughs> น่าจะไม่รอด wave ต่อไป อันนี้ได้ อันนี้ได้ โอเค ตรงนี้ ไม่ได้ boost แต่ว่าต้องวางไว้ก่อน อย่างน้อยๆทำ damage หน่อย โอเค wave ที่ห้าสิบมา cooldown อีกสองนาทีนะครับ อันนี้คือ buff จริงฮะ buff ที่ยากขึ้นจริงอันนี้ โอ้หลับอีกแล้ว ไม่มีโดรน หลับแบบนี้นานแน่นอนฮะ เอาละเริ่มมาเร็วครับ เลเซอร์ เลเซอร์ไม่โดนผมว่าต้องวางเลเซอร์ครับ มันจะได้ช่วยได้ วางเลเซอร์อีกตัวหนึ่งเพื่อ slow การการหลับได้แต่ก็ยังหลับฮะ โอ้โห หลุดมาเยอะเลย อืม ไม่น่ารอด วางตรงนี้ตัวดีกว่า อืม อัปเกรดหน่อย เหลือ โอ้โห เหลือเยอะเลยครับข้างหลัง ล้านกว่าเหมือนกัน ไม่น่าจะทันอ่ะ อ่ะเลเซอร์อีกตัวหนึ่ง วางไม่ได้แล้ว unit เต็ม ตัวนี้ออก เลเซอร์มา อืม เลเซอร์ถ่วงเวลาหน่อย โอเค บอสไป เหลือลูกน้อง ช่วยกันยิง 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 โอ้ยหลับ เลเซอร์หลับ โอ้ไม่ รอดไปได้โธ่ เออ <laughs> wave ที่ห้าสิบพอดี โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ หยุดเวลายังไม่ครบเลยเนี่ย อีกสิบกว่าวิ